ได้นม่มาไม่เมอะเมื่อไหร่ฉันนั้นอันกันเนยนอนในนี่หายใหญ่เลยไม่เทรดีนเถอะหยุดฮ่าหายใหญ่เลยไม่เคยกัดอย่างเขาเยอะขนาดไหนนี่อันก็อะไรกันวันนี้ก็อันขโมยวันไมวันแล้วค่ะวันที่เช้าคือเดือนพฤศยนครับที่เจ็ดที่แมันก็ยองมาไม่อยูั้งแต่เนี่ยนี่น้ำปงฮะนี่น้ำมันก็สาหั กินข้าวค่มากเลยเขะวันมาสักน่จ๋าไปท่าเนี่ยอ่าลุงนี่ไอ้ก้อกลางเขาอ่ะไอ้จุ๊จ๊่กนข้าพี่ยนละเมื่อไรขาน้้อยามเออ๋อหายวันนีนะุงนี้วันนส้าว้้อขาะาให้สองกว่าไอ้อ้ม่แห้อันนั้นีา เดีนด <Đ> ah ีเรียนวันที่เจ็ดวันที่แปดกขนวาห้นนานน่อะไรแข็งแรงเราท้าารอแค่ซูปนั่งตัมเปน่นเอออัั้นเราง่ายเนเออมันแก็บะเอออีเ็ดหลือว่าใคหลาเรแ้นี่นั่นเจ็ดไหนเออวันทอย่านนนั่นทำอะไรนะไอ้ต้น